แดดร้อน ลมแรง แต่นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมวัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาไม่ได้น้อยลงเลยค่ะ และแทบทุกคนต้องแวะจุดเช็คอิน ถ่ายรูปแบบลิซ่าBlackpink ที่กลายเป็นไวรัลตั้งแต่โพสต์หลังแสดงคอนเสิร์ตที่ไทยเสร็จตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว นี่คือหนึ่งในจุดเช็คอินนะคะของลิซ่าไอดอลสาวจากวง Blackpink ค่ะ ที่ได้มาท่องเที่ยวที่วัดมหาธาตุพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็เกิดกระแส fever เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าช่วง low season แบบนี้ทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากกว่าช่วงปกติถึง 4 เท่า และที่สำคัญนะคะ ใครมาที่นี่ถ้าไม่มาจุดนี้แล้วก็ใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่ามาไม่ถึงอยุธยาแล้วนะคะ หนึ่งในสีสันการท่องเที่ยวอยุธยา คือการเช่าชุดไทยถ่ายรูปกับโบราณสถานค่ะ โดยแหล่งเช่าชุดหลักๆของอยุธยาอยู่ที่บริเวณวัดชัยวัฒนาราม ซึ่งฮิตมาตั้งแต่ละครบุพเพสันนิวาสส่วนอีกย่านคือบริเวณหน้าวัดมหาธาตุ ผู้ประกอบการร้านค้าเช่าชุดย่านนี้บอกว่า แม้สถานการณ์โควิด-19 เบาบางลงแล้ว แต่ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวบริเวณนี้กลับไม่คึกคักเหมือนเก่า ยกตัวอย่างเช่น การให้เช่าจักรยานขี่ชมเมือง แต่ก่อนคนเช่าหมดทุกวันค่ะ แต่เดี๋ยวนี้คนเช่าน้อยลงมาก เมื่อมีกระแสลิซ่าสังเกตได้ว่า คนมาเที่ยวที่วัดมหาธาตุเยอะขึ้น มากถึงขนาดที่จอดรถข้างทางไม่ค่อยมี ร้านจึงเห็นโอกาสลงทุนสั่งผ้าพิมพ์ลายครามจากจังหวัดอุบลราชธานี ที่คล้ายกับผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามลายขอหน้าของลิซ่ามาให้บริการเช่าชุด แม้ตอนนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังนิยมเช่าชุดไทยแบบอเจ้า แต่ก็มองว่าชุดผ้าซิ่นเป็นความแตกต่าง และดีใจที่ย่านวัดมหาธาตุกลับมามีนักท่องเที่ยวคึกคัก
ค่ะดีค่ะก็มีคนมาวัดนะคะมาวัดมหาธาตุแล้วก็วัดที่ลิซ่ามาจริงๆคือวัดแม่นางปลื้มที่เขาถ่ายรูปอันนั้นนะคะเป็นวัดแม่นางปลื้มที่มีประวัติของพระนเรศวรนะคะวัดแม่นางปลื้มอะค่ะ
แต่ว่าอย่างวัดมหาธาตุก็เยอะเหมือนกัน
ค่ะ ก็ มีค่ะก็มีค่ะ
ค่ะ อย่างเราก็ถึงขั้นแบบว่าสั่งแบบ ผ้าไทยลายนี้มาเลยมาให้คนเช่าเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรียกผ้าพิมพ์ลายครามค่ะมาจากจังหวัดอุบลค่ะ
ค่ะ ต้องสั่งนานยากไหมครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังสั่งได้ง่ายอยู่นะคะแต่หลังจากนี้น่าจะเขาว่าจองเป็นอาทิตย์2อาทิตย์หรือ1เดือนเลยนะคะ
ใช่ค่ะมาตามรอยน้องลิซ่าค่ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะพอน้องลิซ่าลงรูปปั๊บเนี่ย แล้วเราเองรู้สึกว่าเอ้ยต้องมาละต้องมาแล้วสักทีหนึ่ง
คือจริงๆอยุธยาเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพมากคือบางทีเราก็มองข้ามนะคะแบบว่าเอ๊ะ ไปที่อื่นดีกว่าไหมแต่จริงๆแล้วอะค่ะอยุธยาคือมีที่ที่สวยงามมากๆแล้วยิ่งน้องลิซ่ามาทำให้เหมือนคนไทยอะเดินทางตามรอยน้องลิซ่ามากขึ้นทำให้เกิดการกระจายรายได้ในพื้นที่ด้วยค่ะ
อืมจริงๆแต่ทำไมเราไม่ได้ใส่ชุดเหมือนลิซ่าคะ
ค่ะ ก็ไม่มีคุณพี่แต่ว่าจริงๆตั้งใจนะว่ามาเดินแบบเก็บเล็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เห็นเมื่อกี้ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงฤดูฝนที่ผู้ประกอบการบอกว่าเป็น low season ของอยุธยาแล้ว แต่ร้านรวงต่างๆก็หวังว่ากระแสจากคนดังจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวไปได้อีก โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่คือคนไทย และมีบ้างที่เป็นชาวตะวันตก ซึ่งบางส่วนสะท้อนว่าหากป้ายเช็คอินลิซ่ามีข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆให้อ่านอีก น่าจะดีต่อการท่องเที่ยวไม่น้อย อาซูรีมามะ ThaiPBS รายงาน